สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูและลัคนาธนู ในเดือนมกราคม 2564 ครับ ก่อนอื่นนะครับ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้แล้วสามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังนะครับคำพยากรณ์ในเดือนมกราคม 2564 เดือนแรกของปีกันเลยนะครับ ซึ่งเรามาดูภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมเนี่ยจะมีการโคจรย้ายราศี4ดวงนะครับ ก็กลางๆเนาะไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปกำลังพอดี เรามาดูที่ดาวประจำราศีเกิดหรือดาวประจำตัวกันก่อนเลยนะครับ ของคนธนูคือดาวพฤหัสบดี ขณะนี้โคจรอยู่ในราศีมังกรนะครับ อยู่ในภพการเงินนะครับ กดุมภะ แล้วก็รายได้ของเรา ได้ตำแหน่งนิจในทางโหราศาสตร์หมายถึงการอ่อนกำลังในรอบ 12 ปีนะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้เขาเรียกว่า เข้าเขตในข่ายของปีฉลูนั่นเองนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะอ่อนกำลังที่สุดนั่นเอง ทีนี้ มันแปลว่า คนธนูนะครับจะต้องเป็นคนที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบ้างนะครับ เพราะเป็นดาวประจำตัวหรือนิสัยของตัวเองนะครับ ราศีเนี่ยเป็นร่างกายแต่ดาวเนี่ยคือพฤติกรรมและนิสัยการกระทำของเรานะครับ และบุญและวาสนาของเราด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าวาสนาเราอ่อนกำลังนะ เราต้องทำบุญทำทานให้มากนะครับ เพิ่มเติม และรวมถึงเราต้องเพิ่มศักยภาพของตนให้มากขึ้นด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยในทางโหราศาสตร์จะหมายถึงการเรียนรู้นะครับ การต่อยอดพัฒนาต่างๆ มันคือการขยับขยาย หมายความว่าคุณจะต้องมีการ เพิ่มเติมศักยภาพของตนเพื่อให้ตัวเองนั้นสามารถได้อดีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วมันจะดีมากเพราะเนื่องจากไปกลุ่มกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในราศีของตนเองนะครับ หมายถึงความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงและความ ยิ่งใหญ่ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นอยู่ในภพการเงินแปลว่าเงินเนี่ยมหาศาลหล่นมาทับตัว หรือเราเนี่ย ไปนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง แต่ศักยภาพของเรามันไม่ไหว มันไม่พอ คือพูดง่ายๆว่าเงินเนี่ยมันมามากเกินไป จนเราไม่สามารถหยิบเอาพอ หมายความว่า เรามีกระเป๋า เรามีมืออยู่2มือแค่นี้ เราไม่มีเครื่องมือ ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย คือดาวประจำตัวอ่อนแอ แปลว่าเราเนี่ยมีแค่2มือ เรากำได้ก็แค่หรือหอบมากที่สุดคือหอบหอบมันก็ได้แค่นั้น แต่เราอยากได้มากกว่านั้นมันก็ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเพิ่มศักยภาพครับ เพื่อมีเครื่องมือเครื่องไม้ของเราเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้คือเปรียบเทียบนะครับ แล้วเราก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอะไรประมาณนี้ พระดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในราศีธาตุดินต้นธาตุหมายถึงภูเขา หมายถึงเงินเนี่ยจะได้เป็นกอบเป็นกำนะครับใหญ่โตกองมหาศาลที่มากกว่าปกตินะครับดังนั้นเนี่ย2 ปีครึ่งนะไม่ได้แปลว่า5 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วจะได้ทั้งหมดนะครับไอ้เราต้องเข้าใจก่อนว่าอยู่ที่ความคิดการเลือกความชอบการตัดสินใจและการกระทำ5อย่างนะครับเป็นตัวตัดสินว่าเราจะได้มากแค่ไหนนะครับคนเกิดราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันธนูเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะรวยเหมือนกันหมดนะครับคนบางคนเนี่ยแค่ปลดหนี้ได้ก็ดีแล้วนะครับบางคนเนี่ยแค่ได้เงินก้อนมากกว่าปกติเนี่ยก็ดีใจจะแย่แล้วอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็มันมาครั้งหนึ่ง30 ปีมาถึงตำแหน่งนี้ดังนั้นเนี่ย มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสหรือเสียดายโอกาสอะไรแบบนี้นะครับนำขึ้นให้รีบตักนะมันถือว่าเป็นดวงขึ้นของคุณนะโดยเฉพาะเดือนมกราคมเนี่ย2564 ดาวจะมาชุมนุมกันในภพการเงินของคุณนะครับหมายความว่าเรื่องราวจะเกิดมากมายนะครับในภพการเงินหมายความว่า มันมี อะไรที่ง่ายๆให้เราเนี่ยมาเลือกสรรเยอะแยะมากมายเหมือนคนมาลุมจีบอะพูดง่ายๆนะครับแต่หมายถึงว่าลุมจีบเรื่องการเงินนะหมายความว่า ทางมันมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกโอ้โหเป็นคนเลือกได้แหละประมาณนี้นะครับเลือกได้ที่ว่าจะเอาเงินตรงไหนนะครับแต่บางคนเนี่ยเข้าใจว่ามีทางให้เยอะมากมายแต่ว่าไม่ชอบไม่เอา บางคนก็บอกว่ามันตรงนู้นมันตรงนี้มันมีคำว่าแต่ว่าเยอะไปหน่อยอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่ามันก็ลดหลั่นกันไปเนาะอะไรประมาณนี้ดังนั้นนะอยู่ที่คนจะคว้าโอกาสได้มากแค่ไหนเพราะผมบอกแล้วว่าตัวคุณเนี่ยไปนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง มือใครยาวสาวได้สาวเอาพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้กลุ่มกันเนี่ยเป็นคู่เปลี่ยนแปลงในภพการเงินแปลว่าคุณจะมีเงินเนี่ยมากมายมหาศาลในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับเป็นครั้งที่ดีที่สุดด้วยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียวนะครับเพราะดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้คนจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 รอบเท่านั้นแหละแล้วแต่ว่าอายุเราจะยืนแค่ไหนนะครับ อย่างมากก็2ครั้งไม่ใช่อย่างน้อย2ครั้งอย่างมากก็ 3-4 ครั้งนะครับก็ว่าไปทีนี้เราไปดูการโคจรของดวงดาวในเดือนนี้บ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์ดวงแรกจะมีการโคจรย้ายราศีในราศีธนูนะครับวันที่6มกราคม2564เสิร์ชคำว่าเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วเนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยโคจรในปลายปี 2563 เนี่ยช้ากว่าเพื่อนจึงต้องรีบวิ่งให้ทันคนอื่นเขานะครับ เป็นที่มาของคำว่าเดินเร็วนะครับแล้วทีนี้ มันข้อดีและข้อเสียเล็กๆนะครับข้อดีหมายถึงว่า ข้อเสียมัน ก็คือเข้าพบดีแป๊บเดียวมันก็ต้องอำลาบ๊ายบายไปหมายความว่าตักตวงผลประโยชน์ยังไม่มากพอมันก็ต้องไปจากเราแล้วอะไรประมาณนี้แต่ข้อเสียก็คือ ข้อเสียเมื่อกี้ขอโทษนะครับต่อไปข้อดีคือ มันอยู่ในภพร้ายมันก็จะแป๊บเดียวอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะผ่านพ้นไปได้อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับหมายถึงการหมุนวนการวิ่งเต้นในการเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์นะครับก็มีข้อดีคือการที่มีเงินวิ่งเข้ามาหาเราหรือมีเงินให้เรามาจัดสรรนะครับก็เงินเป็นกอบเป็นกำแต่มีข้อเสียเล็กๆตรงที่ว่า จ่ายไม่ควรจ่ายหมายความว่ารับซ้ายจ่ายขวาอะแต่อย่างน้อยเราคิดซะว่าในแง่บวกโลกสวยว่าเข้าไว้ว่า อย่างน้อยก็มีเงินให้เราจับมีเงินให้เราใช้อะไรแบบนี้นะครับถึงมันจะเก็บไม่อยู่ก็ช่างมันเถอะอะไรแบบนี้แต่ถ้าเรา คิดสักนิดนึงนะครับไตร่ตรองนิดนึงหรือจัดระเบียบเรื่องของการเงินหน่อยทุกอย่างมันก็แก้ได้นะครับมันอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละนะครับเพิ่มเติมเข้าไปต่อไปดวงที่2คือดาวอาทิตย์นะครับจะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่14มกราคม2564เข้าสู่ราศีมังกรนะครับช่วงแรกจะอยู่ในทับราศีเกิดของคุณและลัคนาเกิดของคุณนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่งจุลจักรนะครับก็หมายถึงการวิ่งเต้นเหมือนกันแต่วิ่งเต้นเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ได้ผลประโยชน์นะครับหมายความว่า วิ่งเต้นเพื่อให้ได้เงินวิ่งเต้นเพื่อให้ได้ สิ่งของที่เราต้องการวิ่งเต้นเพื่อให้เราได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เรานั้นคาดหวังแล้วก็วางแผนเอาไว้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะวิ่งเต้นตัวยังไม่เหนื่อยไม่เหมือนดาวศุกร์นะครับที่เป็นมหาจักรเขาว่ามหาแปลว่าใหญ่แต่จุลแปลว่าเล็กแปลว่าการวิ่งเต้นเล็กๆน้อยๆมันก็มีโชคมีลาภเข้ามาละอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะมันต้องกระตุ้นเล็กๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับมาจากภพสุภะซะด้วยนะครับสุภะแปลว่าความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ คอยสนับสนุนส่งเสริมอยู่นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของความสำเร็จเกิดขึ้นง่ายๆเรื่องของการเงินดีมากใน1เดือนจากวันที่14มกราคมเป็นต้นไปนะครับจนถึง กลางเดือนหน้านะครับกลางเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าการเงินเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับเงินจะได้ มากกว่าปกติเพราะมันจะมีคู่ดาวนะครับเดี๋ยวไปถ่ายคลิปนะเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องคู่ดาวอย่าเพิ่ง กดข้ามหรืออย่าเพิ่ง ปิดไปก่อนนะครับมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ข้างหลังเพราะจะมีการชุมนุมกันในภพการเงินแล้วคุณจะได้ยังไงเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมบอกนะครับ ต่อไปดาวดวงที่3นะครับคือพระเกศสุริยาตจะโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่20มกราคม2564ค่อนปลายเดือนแล้วนะครับดาวพระเกศเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในโหราศาสตร์ไทยหรือคนไทยเราเนี่ยคิดว่า เป็นเขาเรียกว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์เนื่องจากราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำและลึกลับด้วยหมายถึงจิตนะครับอย่างรู้อย่างลึกเข้าไปถึงจิต รู้ว่าคนอื่นคิดอย่างไรเราควรจะปฏิบัติอย่างไรเราควรจะเอาตัวรอดอย่างไรอะไรประมาณนี้แต่ในทางที่ผมเรียนมาหรืออาจารย์ผมบอกว่าเป็นประสบการณ์นะครับไอ้คือทางวิทยาศาสตร์บอกว่าเป็นประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ มี เอาประสบการณ์มาใช้แล้วคุณจะแก้ไขได้ทุกอย่างแต่อย่าลืมว่าดาวพระเกตเนี่ยแปลว่าจุกจิกกวนใจด้วยนะครับกลายเป็นว่าจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจอยู่บ้างนะครับแต่ช่างมันเถอะสุดท้ายมันก็สามารถแก้ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ดาวดวงต่อไปนะครับดาวดวงสุดท้ายคือดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่4นะครับครั้งที่2ในเดือนนี้โคจรย้ายราศีวันที่30มกราคม2564เศษเหมือนเดิมนะครับคือโคจรอย่างรวดเร็ว ดาวศุกร์เนี่ยนะครับ เข้าสู่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับถือว่าดีเหมือนกันแต่มาจากภพเรือน ลาภะดีมากนะครับลาภะกระดุมภะโอ้โหเงินเข้าง่ายเงินมาง่ายโชคดีมากๆเลยสำหรับคนธนูนะครับในมกราคมเนี่ยคือเปิดศักราชมา 2564 คุณได้เกรด A ไปเลยนะครับดีมากๆนะครับ แสดงความยินดีด้วยเนาะกับช่วงจังหวะที่ดีมากๆอย่างนี้จริงๆนะครับเท่าที่พูดมามีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับมีการวิ่งเต้นมีการ หมุนเวียนการเงินดีนะครับแต่ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหมายความว่าบางทีมันถูกตาต้องใจแล้วเราได้เงินเยอะไงบางทีเราก็อาจจะหลง และเริงไปกับการใช้เงินมากเกินไปอะไรประมาณนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับตรงจุดนี้มีเสียเล็กๆท่านเองเรามาดูคู่ดาวกันบ้างนะครับของคนธนู เริ่มกันที่คู่แรกนะครับอาทิตย์พุธคู่ชาการนะครับในราศีมังกรเนี่ยพบการเงินเพราะว่า มันมีการ ดาวพุธเนี่ยคือดาวแห่งการเอาตัวรอดดาวแห่งการแก้ไขดังนั้นเนี่ยเมื่อมีสติเมื่อสังเกตสังกามากๆเนี่ยจะรู้ความเคลื่อนไหวนะครับว่าเราควรจะทำอย่างไรและเอาตัวรอดอย่างไรแปลว่าในเดือนมกราคมถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณทุกอย่างจะแก้ได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่สติต้องมีสติสติมาปัญญาเกิดสามารถแก้ได้ทุกอย่างไม่ต้องกลัวนะครับในเดือนมกราคมนี้ต่อไปคู่ที่2คือ พุธเสาร์คู่โครงการนะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรซะด้วยนะครับ คู่โครงการในที่นี้หมายถึงว่าระยะยาวนะครับมันเป็นลักษณะของการต่อจิ๊กซอว์ มันจะมีจิ๊กซอว์ส่วนแรกนะครับที่เราจะวางลงไปก่อนนะครับมันแค่โครงการมันแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับแล้วดาวเสาร์มันเดินช้าไงมันได้ผลที่ยาวนานมันแปลว่า ระหว่างทางที่เดินไปเนี้ยมันคือการเดินทางที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบร้อนนะครับแล้วค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปวางแผนให้ดีซะก่อนดาวเสาร์เนี่ยชอบอะไรที่มันชัวร์ชอบอะไรที่มันรากฐานที่แข็งแรงมั่นคงดังนั้นเนี่ยอย่ารีบร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นเพราะดาวอังคารเนี่ยเบียนกับดาวทั้ง5ดวงในราศีมังกรนะครับอยู่ราศีเมษเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งเบียนเบียนหมายถึงว่าการเบียดเบียนและมีดาวมฤตยูกุมอีกด้วยนะครับหมายถึงว่าถ้าเราร้อนแรงเร็วในการกระทำเนี่ยมักจะมีผลเสียหายเกิดขึ้นมักจะมีการพลิกผันในชีวิตนะครับทำให้ผลที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเดินหมากผิดตัวเดียวเนี่ยล้มทั้งกระดานได้เลยนะครับหรือปลาตายตัวเดียวเนี่ยเหม็นทั้งข้องเนี่ยคำโบราณเขาสอนมาอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับเอามาเป็นครูนะครับอย่างที่ผมบอกว่าดาวพระเกศสุริยาตเนี่ยอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยหมายถึงว่าประสบการณ์เราต้องเอา คำโบราณนะครับหรือเป็นลักษณะของสิ่งต่างๆที่ผู้ใหญ่เขาได้สั่งได้สอนเราเอาไว้นะครับให้มาเตือนสติเตือนใจเนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับนักคิดนักวางแผนเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องชัวร์ไว้ก่อนวางแผนไว้ให้ดีแล้วทุกอย่างจะได้แล้วทุกอย่างโชคลาภมันมาอยู่ที่นี่ด้วยแปลว่าการเงินคุณเนี่ย โอ้โหไม่รู้จะปังยังไงอะปังปุริเย่มากเลยนะครับเหมือนน้องมิลิพูด ได้รับเอาไว้เนาะนั่นแหละนะครับ วัยรุ่นนิดนึงเนาะนั่นแหละนะครับก็จะได้สิ่งที่ดีๆแล้วนะครับปังยาอารีมากอะไรประมาณนี้ต่อไป คู่ที่3นะครับอาทิตย์เสาร์อาทิตย์กับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟในทางทักษะปกติเนี่ยดาวอาทิตย์ดวงเดียวก็ร้อนแย่อยู่แล้วแล้วมากลุ่มกันเนี่ยโคตรร้อนเลยนะครับคือร้อนมากๆนะก็เป็นลักษณะที่ ขออภัยครับพูดภาษาวัยรุ่นนิดนึง เป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่า ร้อนอกร้อนใจร้อนที่อยู่ไม่เป็นที่แต่นำมาซึ่งความยิ่งใหญ่ในชีวิตนะครับอย่าเพิ่งไปว่า อย่าเพิ่งไปคิดไกลหรือมโนไปไกลนะว่าแบบว่าความยิ่งใหญ่ในที่หมายความว่าโอ้จะได้เป็นเจ้าสัวจะได้เป็นมหาเศรษฐีจะได้เป็นคนมีชื่อเสียงเด่นดังอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งคิดขนาดนั้นแต่ถามว่าได้ไหมได้แต่บางคน แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ไงดังนั้นเนี่ยเราก็เอาฝันเล็กลงมานิดนึงตรงที่ว่าคำว่ายิ่งใหญ่ในที่นี้หมายความว่าหลักทรัพย์หลักฐานของเรานั่นเองบ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆเอาแค่นี้พอนะครับอย่าเพิ่งมโนไปไกลเนาะประมาณนี้ก็หมายความว่ามันมีเกณฑ์การวิ่งเต้นเพื่อจะได้มาในสิ่งเหล่านี้เพราะเนื่องจากดาวเสาร์เป็นธาตุดินต้นธาตุหมายถึงหลักทรัพย์หลักฐานที่มั่นคงแล้วก็หมายถึงการหยั่งรากลึกที่แข็งแรงด้วยนะครับก็คืออสังหานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุเป็นผลที่ดีมากๆและอยู่ในภพกระดุมพระแปลว่าการเก็บสะสมนะครับก็หมายความว่าอาจจะมีการไปกู้ยืม ไปทำสินเชื่อเครดิตต่างๆนะครับแต่สุดท้ายก็จะได้มาแล้วเราก็จะค่อยเก็บ ไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ผลสุดท้ายเป็นเจ้าของใน ที่สุดนั่นเองดังนั้นเนี่ย มีแพลนหลายๆอย่างคือผมได้บอกว่าเป็นคู่โครงการระยะยาวไงหมายความว่า มันมีเรื่องของการเซ็นสัญญาด้วยนะครับต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องคือค่อนข้างที่จะ เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็จะได้หลักทรัพย์หลักฐานเพราะอยู่ในภพกระดุมพระการเก็บสะสมนั่นเองนะครับต่อไปตัวสุดท้ายที่ดีมากและก็ปังมากๆก็คืออาทิตย์พฤหัสคู่มิตรใหญ่ในทางโหราศาสตร์จะหมายถึง คู่อุปถัมภ์ใหญ่นะครับก็คือ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่ดาวพฤหัสบดีเป็นนิจละนะครับในปีนี้นะครับหมายความว่าผู้ใหญ่ช่วยนะแต่บางทีช่วยเราไม่ถึงที่สุดช่วยไม่ได้มากคือหมายถึงว่า เราต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับช่วยเหลือตัวเองเข้าไปด้วยหมายถึงการพัฒนาศักยภาพอย่างที่บอกไปเพราะเป็นดาวประจำตัวด้วยดังนั้นเนี่ย คนราศีธนูเนี่ยมันจะว่าดีก็ดีจะว่าร้ายก็ร้ายนิดๆนะครับเพราะว่ามันเป็นดาวประจำตัวเองก็หมายความว่าถ้าผู้ใหญ่จะช่วยก็คืออ่อนกำลังไอ้ตัวเองก็อ่อนกำลังเหมือนกันดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าอย่าไปคิดพึ่งคนอื่นมากนะครับเอาแค่ว่า ง่ายขึ้นกว่าเดิมก็พอ แต่ว่าตัวเราเนี่ยต้องเพิ่มศักยภาพตัวเองก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะสามารถ ก้าวไปสู่สิ่งที่เราต้องการได้อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง แต่มันเป็นการอุปถัมภ์อยู่ดีนะครับ ก็หมายความว่าไปติดต่อไปกู้ไปยืมไปอะไรอย่างเงี้ย จะได้รับความ ช่วยเหลือที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ กู้ก็ผ่านอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ อยู่ที่ว่า เรามองแง่ไหนนั่นเองนะครับ ยังไงก็ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ในเดือนมกราคม 2564 เดือนแรกของปีเนี่ยเป็นแนวทางที่ดีมากๆใน สำหรับคนราศีธนูนะครับ และก็ลัคนาธนูนะครับ ขออภัย เป็นลักษณะที่ คุณจะเดินดีขึ้นละนะครับ ยังไงก็เดินไปสู่ ผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้เลยนะครับยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ